คาร์ซีทที่นั่งสำหรับเด็กตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ มาดูกันว่ากรณีสุดวิสัยจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีต้องทำอย่างไรนะคะ ให้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่โดนปรับเงิน 2,000 บาทค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ออกมาแจ้งกฎหมายว่าด้วยการกำหนดที่นั่งนิรภัยที่นั่งพิเศษสำหรับเด็ก แล้วก็วิธีป้องกันอันตราย ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุพ.ศ. 2566 ค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป โดยกำหนดให้เด็กที่อายุไม่เกิน 6 ปี ต้องนั่งที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทส่วนรถรับจ้างแล้วก็รถสาธารณะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องนั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กค่ะโดยคาร์ซีทนะคะมี 2 แบบด้วยกันก็คือที่นั่งนิรภัยชนิดนั่งหันไปทางด้านหลังรถ แล้วก็ที่นั่งนิรภัยที่นั่งหันไปทางด้านหน้ารถนะคะ โดยต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กรณีที่ใช้ที่นั่งพิเศษแบบที่นั่งเสริมที่ไม่มีพนักพิง ต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งประชาชนที่ไม่มีคาร์ซีทแต่ว่ามีเด็กต่ำกว่า 6 ปีนั่งอยู่ในรถด้วยทำอย่างไรให้ไม่ผิดกฎหมายและได้รับข้อยกเว้นมีด้วยกัน 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อ 1 ก็คือขับรถด้วยความเร็วช้าโดยคำนึงถึงความปลอดภัยและต้องขับชิดซ้าย ข้อ 2 ให้เด็กนั่งในที่นั่งโดยสารตอนหลังก็คือนั่งข้างหลัง หากว่าเป็นรถกระบะหรือว่ากึ่งกระบะให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้ แต่ห้ามนั่งท้ายกระบะ ส่วนข้อ 3 ค่ะจัดให้มีผู้ดูแลเด็กในขณะนั่งรถหรือว่าขณะโดยสารค่ะ หรือว่าให้เด็กรัดเฉพาะเข็มขัดรัดหน้าตัก สามารถเลือกได้นะคะ สามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไม่ผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัย มีโทษนะคะ ปรับไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ